ครับ สวัสดีครับ เอา จอดหมดแล้วครับรถ ก็มาอยู่โกดังครับ วันนี้มาอยู่เป็นเพื่อนช่างสิงห์ ช่างสิงห์ก็ทำงานไป เข้าจอดหมดครับรถครับ ฮิตาชิ รถหกล้อ อันนี้เสียเข้าไปชลบุรีครับ ก็ไปชลบุรีเขาบอกว่าไปดูอาจารย์โอหน่อยบอกว่าอาจารย์โออะไร อาจารย์โอโทรมาบอกว่าแหนบหักหรือเปล่าแบบไหนก็ไม่รู้ แหนบหน้าครับแหนบหน้าเจ้าร็อกสองสี่ศูนย์ เจ้าฮิตาชิก็จอด จอด ซุปเปอร์เกตก็มีงานไปเรื่อยๆ ไปไหนไกลไม่ค่อยได้กับเขาครับ ก็อยู่วนๆอยู่เลาะนี่แหละ อยู่แถวๆนี่แหละ ไปไหนไกลไม่ได้ ช่างสิงห์ก็ไอตัวนี้เสร็จแล้ว เจ้าซูเปอร์เกตก็ พ่นสีเคลือบ เคลือบเสร็จ เสร็จเรียบร้อยก็ไป ทำเจ้าสามใบปัดต่อ เจ้าสามใบปัดก็ล้าง ล้างถูๆนิดหน่อยก็พ่นเอาเลย สามใบปัด ทำ เขาบอกว่าวันนี้ให้เสร็จในช่างสิงห์ เขาบอกว่าวันนี้ให้เสร็จนะ เออ นี่ครับ ฮะ <laughs> โอ้ ตู้เก็บ ตู้เก็บไอ้เครื่องไม้เครื่องมือตู้เก็บของเหลาไม่เสร็จสักที เสร็จ เสร็จก็ยกไปไว้ ยกไปไว้ตรงกลางฝั่งนู้น เอาไว้แต่เก็บ ของเก็บอุปกรณ์ ปุงกีก็มี ใครถือปุงกีขาดปุงกีฉีก ปุงกีของสองร้อยนี่ ใส่โคโมสุก็ได้ สวยงาม ราคาถูกๆมาดูเอาครับ โทนหนึ่ง นี่รถคันนี้ รถคันนี้ไม่รู้ว่าเจ้าของ ลดราคาแล้วหรือยัง วันนั้นก็ไปขับลุยฝนมาซะเปื้อนเลย <laughs> เอาไปลองวิ่งดูครับเอาไปเทสดูครับ ความร้อนปกติอะไรปกติเครื่อง นิ่มเดินสะดวก คือเนาะอย่างว่า เคยขับแต่เครื่องใหญ่ๆพอมาขับเครื่องแรงน้อยๆก็ มันมัน ก็ไปไม่เร็วครับ ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณหกสิบ หกสิบถึงเจ็ดสิบ แต่ก็เหยียบจนมิด อันนี้รอบเดียวใช่ไหมช่างสิงห์ รอบเดียวใช่ไหม
ผมก็บอกผมก็ได้คุณกันคุณรอบที่สอง
ฮะ สองรอบป่ะ
ครับผม อยากเห็นเรื่องไปเลย
จันให้เงาเลยป่ะ อันถ้าแดดออกดีๆนี่ เงาอยู่แล้วแหละ มันแห้งเร็วเนาะ โอ้ย หมดแห้งแล้วบ่
มันเล่ง
เออ เอาอันนั่นแหมเอา หินเอาดินหนุนก็ได้ เออ ติดเครื่อง
อืมยังเกี่ยว
<laughs> แดด แดดออก แดดออกร้อน สองวันแล้วครับ ยังไม่มีฝนมาเลย แดดร้อน อากาศร้อน